คุณยายอยู่ ตอนหนูมาหนูเจอ-12แล้ว แต่ยังไม่เคยเจอ-20 เข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะคุณติ๊ก ขอบคุณมากค่ะที่แวะมา โอ้ยเหนื่อย ตักหิมะเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ขอลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่านที่แวะมาจ้า ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ Good night จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่แวะมา ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีจ้า คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยจ้า ขอบคุณมากๆจ้าที่แวะมา บ๊ายบาย Good night เอาแว่นตาก่อน สวัสดีค่ะคุณปันสุข ขอบคุณมากๆจ้าทุกคนทุกท่านที่แวะมา กดลงไหลแล้วมันบ่ลงไหม กดลงไหลแล้วกด จับกดลงเลย <laughs> ว่าเป็นสิได้ลงไหลที่มันนี่
ข้างในฮ้อนๆออกมาข้างนอกกันก็ได้
ปิดนั่นน่ะ ปิดนี่
<laughs> กดทางไหน
กดบันทึกกันวะ
นี่เด้เปียดนี่เด้
บ่แม่นนี่กดนี่
ไลฟ์สด ลาลาลามีจู